สวัสดีครับผม เออวันก็มาอยู่กับผมนะครับ OaTKunG Channel เออวันนี้ก็จะมาสอนใช้ สามG โหลด The Sims สาม นะครับ จะใช้ สามG หรือว่า Wi-Fi โหลดก็ได้นะครับ เออก่อนอื่นก็เปิดเน็ตครับ พอเปิดเปิดเสร็จใช่ไหมครับ ก็รอสัญญาณขึ้น ขึ้นแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ The Sims ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าโหลดยังไงนะครับ The Sims ก็ไปดูได้นะครับ เออนี่ครับมันขึ้นว่ามันมันบอกว่าจะใช้ Wi-Fi โหลดใช่ไหมครับ หรือว่าไม่ใช้ Wi-Fi ก็กดกลับครับ กดกลับนะครับ ไม่ใช่กดออก กดเนี่ยครับ มันจะเปลี่ยนเป็น สามG โหลดแล้วนะครับถ้าเกิดว่ากดกดออกถ้าเกิดว่ากดรูปบ้านนะครับ มันก็จะออกให้นี่ครับ เป็นไงครับ ก็จะออกอย่างนี้ใช่ไหมครับ แค่กดกลับครับ กดกลับแค่ครั้งเดียวครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น สามG ครับแล้วกดกลับอีกทีเป็น Wi-Fi ครับ กดกลับอีกที สามG ครับ แล้วก็ใช้ สามG โหลดนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใช้ สามG โหลดแค่นี้ครับ ง่ายๆครับ เรื่องไม่ยากครับ เรื่องง่ายๆ มันก็จะโหลดใช้ใช้พื้นที่แค่ ห้าสิบเอ็ม ครับ ห้าสิบเอ็ม วันนี้ก็พูดเพี้ยนๆไว ไวฟัด ก็ค่อนข้างแบบไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่ครับ อืม ภาคนี้ เอ้ย เออส่วนใครที่ยัง เออยังไม่รู้วิธีการโหลด The Sims ยังไงก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ว่าโหลดโหลดยังไง เอ่อ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ